วันนี้เวลา 14:08 น.ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีจารึกหิรัญบัฏสมณศักดิ์พระราชาคณะเจ้าคณะรอง ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเลื่อนอิสริยฐานันดรในสมณศักดิ์สูงขึ้นจำนวน 5 รูปประกอบด้วย พระพรหมวชิโรดม วัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร พระพรหมพัชรยานมุนี สถานพำนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พระพรหมศากยวงศ์วิสุทธิ์ วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระพรหมวชรวิมลมุนี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร และพระพรหมวชรธีราจารย์ วัดปากน้ำพระอารามหลวง เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพุทธมามกะส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญถาวร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมณศักดิ์พระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญบัฏเพื่อเป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป